เอาน้องมิ้นเก็บผักละดีกว่าเนาะ นี่คือผลผลิตจากบ้านของนกเอี้ยงนะคุณนกเอี้ยง
เจ้า
แล้วฮะวิธีการเด็ดผักละนี่คือต้องเอาอย่างไรครับ
เอายอดไปเลยค่ะ
ยอดอ่อนของต้นผักละ
ของ ใช่ หรือว่าชะอม
เนาะ ผักชะอมก็คือผักละเนาะ
ใช่
ผักละคือชะอม
เราจะไปใส่คั่วแค
ครับ โอเคเนาะวันนี้เนาะ
เด็ดแบบนี้เลย
ครับหลังจากที่เราประสบความสำเร็จในการหาปลาเข้ามา
เก็บผัก
เก็บผักกินกันดีกว่าเนาะ
ผักดีกว่า
แล้วในตลาดก็มีเยอะแยะเนาะ
เราทำหนักไม่ขึ้นค่ะ
<laughs> ดูเป็นวิถีชีวิตดูเป็นอะไรนะ ทำอาหารวิธีการทำอาหารดีกว่าเนาะ
แบบเมืองเนาะ
ใช่เพราะว่าน้องมิ้นกับน้องหนุ่ยจะถนัดการทำอาหารมากๆครับ วันนี้เราก็เป็นสีสันต้นคลิปในการหาปลาขำๆกันนะครับเป็นบรรยากาศ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเบื่อเนาะครับ ก่อนที่เราจะทำอาหารกินกัน อ่ะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะน้องมิ้นเนาะ
โอเคค่ะ
ครับ โอเคครับ ครับน้องหนุ่ยนี่ทำอะไรครับ
นี่คั่วพริกครับกับเมล็ด ผักชีครับ
อ๋อกำลังได้ผักชีนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้คือเรามาตั้งเตาอังโล่ด้วยกัน แล้วก็ ก่อไฟ
ครับ
ร้อนได้ที่ ก็
นี้จะทำเมนูในส่วนของคั่วแคครับ
คั่วแคใช่ไหมครับ
ครับผมหรือว่าแกงผักรวมนะครับ
เมนูแรกของเราวันนี้นะ
ใช่ครับ
ครับ คั่วแค
ครับผม
โอเค
แล้วก็จะมีอยู่3เมนูด้วยกันนะครับ
ครับ
จะมีลาบปลานะครับแล้วก็
หนึ่งลาบปลาอ่ะ
ครับผมคั่วแคนะครับแล้วจะเป็นในส่วนของ
คั่วแค
ผัด น้ำมันหอย
อ๋อ
ผัด
คะน้าน้ำมันหอย
คะน้า
โอเควันนี้เราจะมี3เมนูให้เราได้ทานกันนะครับ
ผักลงก่อน
ครับโอเคมา ครอบครัวหนุ่ยกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งนึงแล้วครับ <laughs>
เอาพริกมาคั่วต่อ
ครับอ๋อพริกมาคั่วต่อตรงนี้ครับ กับครัวบ้านๆนะไอ้ครัวคนนกเอี้ยงนะแต่เราย้ายครัวมา อยู่ข้างนอกนี้แล้วกันเนาะ นี่คือเครื่องเคียงเราแต่ละอย่างใช่ไหม มีอะไรเนี่ยหอมแดง
หอมแดงครับ มีชะอมครับ
ชะอม แล้วก็อะไรเนี่ย
อ่า
มะแหวง
มะแขวงมะแขวงอะไรนะ
มะแหวง
มะแวงเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ภาษากลาง
ภาษากลางมะแหวง
อ๋อภาษากลางมะแวงใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อแล้วภาษาเมืองครับ
บอกแหวง
บอกแขวงอ๋อ นี่สองคนนี้จะรู้วัตถุดิบ ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็คล่องแคล่วไง ครับ นี่น้องมิ้น นี่คือคะน้า และ ถั่วฝักยาว ครับ
อากาศ
ฮะ ผักกาดเอาผักกาด <laughs> ผักกาดนะครับพูดผิด ไก่นี่วัตถุดิบของเราไก่นะครับเนี่ย แล้วก็อันนี้จะได้ใช้ไหมหน่อไม้ได้ใช้ไหม ได้ใช้โอเคอยู่ข้างในนี้นะครับเพื่อนๆเรามาติดตามกันทำอาหารของเชฟหนุ่ยนะครับ ครับเนี่ยเยี่ยมเลยครับ คราวที่แล้วก็อร่อยจัดจ้านมากครับ
รับรองว่าเด็ดแน่นอนครับ
ขนมจีนปลาทู ครับ ครับรอติดตามกันเรื่อยๆครับ น้องหนุ่ยต่อไปจะ จี่แล้วครับ
มะเขือครับ
มะเขือนะ
มะเขือเพื่อจะเอาไปทำเมนูลาบปลาครับใส่ลาบปลา
อ๋อครับ จีกับนี่เลยนะครับฐานนี่เลยนะ
ใช่ครับ
ครับ
วันนี้กะ แม่น
ของแคลนะครับ ใช้ได้เลยนะ
นี่ครับ เดี๋ยวไปเผาครับแล้วก็
ครับ
ไปจะ คั่วพริกลาบนิดหน่อยเพื่อความหอมนะครับ
ครับ พริกลาบนี่คือตัวชูโรงเลยนะ
ใช่ครับของดีที่เด็ด
ครับโอ้ใส่หมดเลยเหรอครับ
หมดเลยครับ
รสชาติจัดจ้านแน่นอน
ใส่แยกถ้วยนะจ๊ะ
ครับ
เดี๋ยว เราไม่ใส่หมดครับ
ครับ เอาคั่วไว้ก่อนนะ
คั่วไปก่อน
ครับ คุณเอี้ยงทำอะไรครับเนี่ย
ล้างผักเจ้า อันนี้ใส่คั่วแคค่ะ มีหน่อไม้ มีถั่วฝักยาว แล้วก็มีผักกาด แล้วก็มีตะไคร้
ครับ
ขอไปล้างก่อนเด้อ
เจ้าวัตถุดิบของเรา
เยอะแยะ
ครับผม
เยอะแยะมากมาย
มากมาย
เยอะแยะมากครับ
ครับ ละลานตามากเลย ขนาดยังไม่ทำยังไม่เสร็จนะหิวเลยเนี่ย
เดี๋ยว <laughs> หอมใช่ไหมครับ
ใช่หอมหอมเครื่องต่างๆ ที่เอามาทำกันวันนี้นะครับ สุดยอดครับ บรรยากาศแบบครัวบ้านๆแล้วก็เมนูอันหลากหลาย กับฝีมือน้องหนุ่ยและน้องมิ้นนะครับ สองคนนี้รับประกันความอร่อยนะครับ
ผักแคว่ะ
ผักแคกะ
ใส่คั่วแคใส่คั่วแคว่ะ
อ๋อ
มีโมระเจ้าตับบ้านนี่ขิงข่าตะไคร้
อ่าฮะ
ผักแค
อันนี้พืชผักสวนครัวนะปลูกเองเนาะ
เจ้า
ครับ
พ่อปลูกค่ะแวดบ้านเนี่ยเจ้า
โอเคไหนขอดู
นี่เปลี่ยนจากบ้านกวางมาบ้านเอี้ยงพวกเนาะจะได้แบบเบื่อบรรยากาศ
เนาะ ครับวันนี้น้องกวางบอกว่างนะเพื่อนๆบอกว่ากันนะอ่ะ
เจ้าน้องกวางเข้าเมืองเหรอ
เดี๋ยวขอดูนี่คือ
ผักแค
ผักแคเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับโอเค
เอาไปใส่คั่วแค เจ้า
วัตถุดิบหลากหลายครับ วัตถุดิบนี่คือขมิ้นนะครับเอาใส่อะไรนะ
ใส่คั่วแค
โอเคครับ
คั่วแคนะ
คั่วแคคั่ว
ต้มน้ำทำอะไรนะครับ
เดี๋ยวจะต้มปลาครับ
อ๋อต้มปลานะ
ต้มหัวปลาครับเพื่อจะทำน้ำซุป
ต้มหัวปลา ครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาลาบกันต่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ อาจจะจีมะเขือ
มะเขือแล้วครับ
พอให้สุกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่คือการจีนะ โอเคคล่องแคล่วมากครับน้องหนุ่ย อันนี้ใบอะไรนะ
ใบโกสนเจ้า
ใบโกสนที่อยู่หน้าบ้านเมื่อกี้นี่นะเอามาใส่อะไรนะ
เจ้า คั่วแค
คั่วแคครับ อ๋ออยู่หน้าบ้านนู่นนะ อ๋อตรงนี้โอเคโอเคอยู่หน้าบ้านนี่เองเนี่ยตรงนี้ครับเพื่อนๆ
ครับ
คุณน้องเก้ง คุณน้องเก้งเอาไปล้างก่อนนะครับ แคนี่ผักอลังการมากเลยนะครับเพื่อนๆพอมารวมๆกันนี่ดูแบบ
เจ้า เยอะแยะมากมาย
สีสันสวยงามครับเยอะมากมายเลย
รวมแล้วมี
เยอะเกิ
<laughs>
น
ครับโอเค
นี่เจ้าผัก ดอกสน
เจ้า
ต้นสน ถั่วฝักยาวแล้วก็ดอก
หน่อไม้
เสียงสอง หน่อไม้สดนะคะแล้วก็มีตะไคร้นะคะ แล้วก็มีใบแคนะคะ แล้วก็มีผักกาดค่ะ
โอเคครับ
ใส่คั่วแคค่ะไม่ได้แกงแคเป็นคั่วแคแห้งเจ้ามีไก่เจ้า
เย่ ไก่นะครับวัตถุดิบเราเยอะแยะเลยนะครับ
เจ้า เยอะแยะค่ะผักทั้งนั้นเลยค่ะเฮ้ยจะชวนน้องกวางมากินข้าวโจย
ยี่น้องกวางมาก่อน
นี่จะชวนแล้วค่ะ
โอเคครับ <laughs> มือคล่องแคล่วมากครับ
น่ะ
การหั่นตะไคร้นะครับ
ครับผม
นี่เขามาถูกทางละพ่อครัวใหญ่ <laughs> เชฟรุ่นใหม่เนี่ย <laughs> หั่นเข้าไปครับ อันนี้ใส่อะไรนะครับ
อันนี้ใส่คั่วแคครับ
คั่วแคนะ นี่ก็หั่นหอมแดงนะครับ ตอนนี้ก็เตรียม ครกแล้วนะครับใส่พริกแห้งเกลือ ใส่อะไรเข้าไปนะครับ
ผมใส่เครื่องเทศครับ
เครื่องเทศเข้าไปครับ เพื่อที่จะโขลกแล้วก็จะเอาไปใส่แกงกันครับแกงแคใช่ไหมครับ
ใช่ครับคั่วแคครับ
ครับคั่วแค คือ ตอนนี้แค่เตรียมวัตถุดิบเองนะครับผมท้องลงแล้วครับ
<laughs> โอเคแล้วอันนี้ไม่เผ็ดนะครับใส่พริกประมาณ9
ไม่เผ็ดนะ
เม็ดนะครับ
9 เม็ดไม่เผ็ดนะโอ้โห
ครับผม
ลองเดี๋ยวลองเผ็ดไม่เผ็ดเดี๋ยวก็มาชิมกันดูครับ
ใช่ครับ
นี่คือที่เราคั่วกันเมื่อกี้นะครับ
ครับเมล็ดผักชีครับผม
ตัวนี้จะทำให้กลิ่นมีความหอมนะครับ โขลกเข้าไปนี่คือกลิ่นแตะจมูกเลยครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ก็ใส่ตะไคร้เข้าไปนะครับ
แล้วก็ตำให้แหลก
ครับ เดี๋ยวมิ้นรับช่วงต่อน้องหนุ่ยนะครับปลาสดๆจากร้านค้าเลยครับนี่
เมื่อกี้มายังเป็นอยู่นะ
<laughs>
แต่ตอนนี้เขาทำมาให้แล้วเรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ปลาที่เราไปเอาจาก
นี่ทอด
ลำห้วยเมื่อกี้ใช่ไหมคะตัวเนี้ย
โอ้ถูกต้องครับ
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ครับมาจากร้านค้านะครับ <laughs> แหม
อ๋อ
ดูความคล่องแคล่วของเชฟหนุ่ยครับ ตัวใหญ่มากเนื้อนี่คือแบบ ตัวแบบอลังการครับ นี่ถ้าเป็นเราหาได้เองนี่คงจะสุดยอดมากเนาะ <laughs> ครับ
สุดยอดครับ ถ้าเป็นปลาธรรมชาติเนื้อจะหวาน
ครับเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อย เนื้อปลานิลสดๆนะครับโอเค
สดนะครับ ขูดเอาเนื้อครับ
ขูดเอาเนื้อใช่ไหมครับ
เนื้อปลาครับ
ใช้ช้อนขูดแล้วนะครับขูดกันแบบนี้เลย
โอเคครับเฉพาะบางส่วนนะครับ
ครับ
แค่นี้พอ
ใส่แล้วใส่หอมแดงเข้าไปแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
ประมาณ 2-3 หัว
ครับตำเข้าไปนะครับ ปอกไอ้อะหั่นหน่อยเนาะ
ซอยนอสไลด์นอ
ซอยหนอ ครับ
ใส่แกงคั่วแค
ครับ
ได้หน่อย
สไลด์นอค่ะ
ใส่คั่วแคโอ้คั่วแคนี่มีเครื่อง
เนี่ยค่ะ
เคียงหลายอย่างเนาะ
อันนี้ฝีมือเอี้ยง
อ๋อ
เด็ดผักทุกชนิดรวมกัน
ครับครับ น่ากิน
ก็เอาคั่วรวมกันเจ้าก็เตือเอากินแบบน้ำเนาะนี่มาเป็นคั่วของ
มากๆเลยนะเนี่ย ครับ ครับ อันนี้เนื้อปลานะครับเพื่อนๆ
ขาวบริสุทธิ์
แล้วก็นี่หัวปลา
อันนี้ ชิ้นส่วนเอาไปต้มครับหัวปลา
ครับนี่ น้ำเดือดแล้ว
ต้มซุปครับ
เครื่องน้ำเดือดก็จะมีอะไรนะตะไคร้
ตะไคร้ครับ
หอมใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็สองอย่างเพื่อดับข่าเพื่อดับกลิ่นคาวของปลานะครับ
ข่า ใช่ครับ
นี่ดูใกล้ๆครับ ครับยังไม่จบนะครับเมนูนี้ยังทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเราจะไม่หยุดยั้งจนกว่าจะได้กินครับ
2 ชั่วโมง
<laughs> ขั้นตอนสำคัญนะครับ
เอาหนัง คือจะทำการลาบนะครับต้อง
ครับ
แยกหนังกับเนื้อก่อน
อ๋อแยกหนังกับเนื้อนะครับ วิธีนี้ต้องใช้ความชำนาญและคล่องแคล่วนะครับต้องทำบ่อยๆนะครับถึงจะ ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ได้นะครับ
เบียร์ลอง
ดูความคล่องแคล่วของน้องหนุ่ยครับ
โอเค
ครับแล้วก็จะเอามา
แยกหนัง
แยก
นี่หนังนะครับเฉพาะปลา
หนังแล้วเรา หนังเราจะใช้ไหมครับ
หนังจะเอาไปทอดครับ
ไปทอด
อ๋อเอาไปทอดอ๋อเพื่อที่จะทำให้เป็นกรอบๆ
ใช่ครับหนังปลากรอบครับ
เอาเป็นเครื่องเคียง ครับ
แล้วก็ผสมลงใน ลาบเลยครับ
ครับครับแสดงว่าชิ้นส่วนของปลานี่
ใช้ได้เกือบ
ใช้ได้เกือบทุกส่วนเลยนะ
หมด ใช่ครับ
ครับ แจ๋วเลยเนี่ยเนาะ ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีขั้นตอนต่อไปนะครับ แล้วก็
นี่จะทำการลาบนะครับเอาเนื้อที่แยกหนังนะครับ
ครับ ครับ
มาหั่นเป็นชิ้นๆก่อน ชิ้นเล็กๆก็
ครับ
จะทำการลาบนะครับแต่ จะได้ลาบง่ายๆหน่อยนะครับ
อ๋อ จะเอามาลาบทีเดียวหรือว่าค่อยๆลาบทีละส่วนครับ
ค่อยๆลาบทีละตัว
ลาบทีละตัวครับ
ใช่ครับ ถ้ารับ
เพื่อที่มันจะได้ละเอียด
ใช่ครับ
ครับ
พูดดู เอาแบ่ง
ชิมหน่อยนะครับเนี่ยคล่องแคล่วมากเลย
โอเคแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะครับเพื่อ
ใส่เพื่ออะไรครับ
ความเหนียวของปลาครับ
เพื่อความเหนียวของปลา
ใช่ครับ
มันจะ
ปลามันเหนียวครับ
อ๋อจะลดความเหนียวลง
มันให้มัน
จะได้ลาบง่าย
เนื้อปลามันเหนียวกัน
เหนียวครับ
ให้มันเหนียว
อ๋อให้เหนียวเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ให้มันเหนียว ใช่ครับ
มันนัว
ไม่รู้มาก่อนนะเนี่ย
ตอนนี้ใส่
ครับ
มะเขือที่เราเผาไปเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ใส่ลงไปเลย
คือลาบผสมกันไปเลยนะครับ
ใช่ครับ
ไม่รู้มาก่อนนะว่าเขาต้องผสมกันอย่างนี้เลย
ครับผม
ตอนแรกนึกว่าจะแบบประมาณว่าลาบแค่เนื้อปลา
ครับผมต้องใส่
อ๋อ แต่ลาบปลานี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับผมโดยส่วนตัวแล้วผมชอบกินลาบปลานะครับ น้องมิ้นตัวนี้ก็ กำลังคั่วมะเขือพวงนะครับ
ค่ะ
มะแขวงภาษาเมือง
ใช่ค่ะบักแว้ง
หรือว่ารวมมะแว้ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็
เรียกได้หลายอย่าง
มะเขือพวงเรียกได้หลายอย่างเนาะ
ค่ะ
ครับอันนี้คือคั่วกับน้ำมันนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวก็จะตามด้วยหอมแดง
ตามด้วยหอมแดงใช่ไหม
เพิ่ มความหอมค่ะ
หอมแดงคือตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ
โอเค
แล้วก็ปรุงรสนิดหน่อย
ครับ ครับ
ก็กินได้เลย
อ๋อครับ โอเคขั้นตอนเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
ครับครับรอไปเรื่อยๆ อะไรครับ
อันนี้ตอนทำเสร็จหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะคะก็คือมะเขือพวง
มะเขือพวงมะแว้งหรือมะแขวงครับเราดูหน้าตาใกล้ๆนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ ก็คั่วกับหอมแดงเนาะ
ครับ
ก็สามารถรับประทานได้เลยค่ะ
ครับ
ปรุงรสนิดหน่อยค่ะ
ครับโอเค
ค่ะ
ย่างไก่ให้พอหอมนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใส่คั่วแกงแคครับใช่ไหม
ครับผมคั่วแคไก่
คั่วแคไก่ครับ ชอบเล็กติดเล็กถูผมอ่ะ <laughs> หอมครับ ต้มว่ะอันนี้ก็ตำกระเทียมแล้วนะครับ เพื่อที่จะไปเจียว แล้วคนนี้ก็หนีไปกินมาม่าเฉยเลยหมายความว่าไงนะ
พอก่อน
หมายความว่าหิว
ฮะหมายความว่าไงเนี่ย
ไปซ่อนมานะกะ
ซ่อนอย่าง
ซ่อนปลา
ไม่เนี่ยไปอย่างเนี้ยเนี่ย
เทาะบ่ได้เจ้าเทาะแสดงว่าลองทำกินลองท้องก่อน
เออ เออ
เทาะแปลว่าลองท้อง
เออ คนนั้นที่รอกินลาบล้ำๆมากินนะอันนี้ก็ใส่หอมแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะเจียวหอมแดง
เจียวหอมแดงเข้าไปเพื่อที่จะเอาไปใส่กับ
ลาบปลาค่ะ
ลาบปลาอ๋อต้อง
เพิ่มความหอมให้กับลาบปลา
เพิ่ม แล้วไม่ต้องตั้งไฟแรงมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ไว
อืม ครับ โอเคครับ
ต้องหมั่นคน
<laughs> เนี่ยนี่น้องมิ้นนะ
โอเคค่ะ
อันนี้คือคั่วหอมเจียวกระเทียม
เจียวกระเทียม กระเทียมเจียว
เจียวเพื่อที่เอาไปใส่
ลาบปลา
ลาบปลานะครับลาบปลานิล ซึ่งฝีมือน้องหน่วยนี่สุดยอดมากครับ ครับ หอมเลยครับ ท้องลงแล้วลงอีกครับ ก็ ทำได้อย่างเดียวคือรอครับ <laughs> ตอนนี้
รออย่างเดียวนะคะ
เวลาก็ 4:40 นาทีแล้วครับครับ
หนังปลาที่เมื่อกี้นะครับ
ครับที่เราแล่แยกไว้เมื่อกี้นะครับ
ใช่ครับเอามาเดี๋ยวเรา มาหั่นไว้ครับจะไปทอดนะครับ
ครับส่วนนี้คืออร่อยมาก
ส่วนนี้คือตัวอร่อยครับ
ครับ เพราะว่าเนื้อปลานี่คือใช้ได้แทบทุกส่วนเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช้ได้เกือบหมดเลยไปคือทอดหนังปลาครับ
ทอดหนังปลาครับ ใส่ไปเลยครับ
ครับตัวอร่อยเลยครับตัวเนี้ย ดูลงเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย
ครับใส่เกลือนิดหน่อย เหลืองแล้วครับ
เริ่มเหลืองแล้วครับ
เริ่มเหลืองแล้วเริ่มเหลืองแล้ว ครับเหลืองแล้วครับ
เริ่มสวยแล้วครับ
ครับ อันนี้คือเมนูคั่วแคครับใส่เข้าไปแล้ว
ต่อด้วยคั่วแคครับ ครับผม
อันนี้ คั่วพริกแกงที่เราตำเมื่อกี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ใส่กะปิเข้าไปนิดหน่อย ช้อนหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับประมาณ ช้อนหนึ่ง
ครับ อันนี้เมนูที่สองแล้วนะ
ครับผม
ใส่อะไรต่อครับ
ใบมะกรูดลงไปนิดหน่อยครับ
ครับ
ต้องฉีกนะครับแล้วก็ขยี้ครับ
ครับ
มันจะได้กลิ่นของใบมะกรูดออกมานะครับ
แจ๋วครับ เติมน้ำเข้าไปนิดหน่อยนะครับ
ครับผมใส่น้ำไปนิดนึง
เพื่อที่จะไม่ให้แห้งติดกระทะนะครับ ต่อไปนะครับ
ใส่ไก่ครับ
ใส่เข้าไปแล้ว
ใช่ครับ
ไก่หนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆ
มีหน่อไม้
อ้าว
แล้วก็อะไรต่อครับ
หน่อไม้ครับใส่ไปเลยครับหน่อไม้จะสุกช้าครับ
ครับหน่อไม้จะสุกช้าเนาะใส่ไปเลยโอเค
เราต้องใส่ไปเลยครับ
สุดจ้า
ครับ เชฟหนุ่ยคล่องแคล่วมากครับแล้วก็มีความใจเย็น และมีความพิถีพิถันนะครับ
อ๋อมันเป็นลัง แมง
หรือภาษาเมืองภาษาเหนือก็บอกว่าเปลี่ยนนะครับ
ค่อยๆทำไปครับ
<laughs> เปลี่ยน
ค่อยๆทำไปครับ
ครับค่อยๆทำไปใจเย็นนะครับเนี่ยถ้าเมนูอะไรที่ยากๆต้องค่อยๆใจเย็นครับ นี่
ใจร้อนไม่ได้ครับไม่อร่อยครับ
ครับของอร่อยต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับเมนูวันหยุดครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ขั้นตอนนี้ไม่ยากแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ยากแล้วครับ
ครับ ก็รอให้สุกแล้วก็ค่อยๆใส่ วัตถุดิบ ที่เหลือเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ครับเวลาผ่านไปก็หน้าตาสีสันก็เริ่มน่าทานขึ้นเรื่อยๆนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ครับผม นี้
เพื่อให้ถ่านร้อนแรงแล้วก็สุกเร็วขึ้น รอคอยครับ ความพิถีพิถันของ เชฟหนุ่ย ดูควันครับเพื่อนๆ
แข็ง
สุดยอดครับหิวไหมครับเพื่อนๆผมรู้ว่าหิวกันนะ คุณน้องเอี้ยงจิ้มเหรอไปได้ไหมครับ ไงรสชาติ
โอเคแล้วเนาะ
ล้ำนะเจ้าเขาอยากเข้าล้ำ
ล้ำนี่คือมีรสชาติอะไรพ่อง
กลมกล่อม พริกแกงแคค่ะนัวกลมกล่อม
ต้องบอกรสชาติด้วยโอเค
แล้วเดี๋ยวใส่ผักแล้วเจ้า
ต่อไปก็
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
มะเขือพวง
มะเขือพวงนะครับ
พอสุกช้า
พอ ได้สีเขียวเข้ามาตัด สีสันก็เริ่มน่ากินขึ้นเรื่อยๆครับ
เบียร์
มะเขือพวงใส่ไปแล้วครับ
น่ากินกระเจ้า
นี่ครับคั่วแคนะครับ อาหารเมืองเหนือของเราครับ ใส่อะไรต่อครับน้องหนุ่ย
ใส่ใบมะกรูด
อ๋อใส่เพิ่มกลิ่นเข้าไปเนาะครับ กลิ่นแต่จมูกแล้ว
ขออนุญาต ใช้มือนะครับ
ครับเอาเลยครับ เราครัวบ้านๆเนี่ยครับตามคอนเซปต์ครับ วัตถุดิบ ต่อไปของเราก็คือ
ผักครับ
ผักต่าง
ผักต่างๆที่เราเตรียมไว้ครับ โอ้โห
หล่น
ละลานตามากครับ
รอมันยุบก่อน
สีสันน่าทานครับ
รอมันหยอกกันเนาะ ใส่
ยอบก็คือยุบนะครับ ตอนนี้ใส่อะไรเข้าไปครับ
เราจะทำการ คนลาบปลาแล้วนะครับ
ครับตอนนี้เรา
ใส่พริกลาบเลยครับ
ครับเราวกมาสู่เมนูลาบปลากันต่อนะครับดูสลับไปนะครับ นี่คือพริกลาบปลาใส่กับน้ำอะไรครับเนี่ย
น้ำต้มปลาครับ
น้ำต้มปลาเมื่อกี้นะครับ
น้ำซุปครับ
น้ำคือมาจากตรงนี้
น้ำซุปครับ
พริกนี่พริกลาบใช่ไหม
พริกลาบครับที่เราคั่วไว้ตอนแรกนะ
ครับ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ทีนี้ใส่เกลือเข้าไปนะครับ
ครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วทำไงต่อครับ
คนจนกว่ามันจะเข้ากันให้
ครับ
ดีๆครับแล้วก็
อ๋อ
ชิมครับ
ครับ
หนูมาดูนี่แหละ
จนกว่ามันจะ
แต่นี่เราจะกินดิบก็ได้จะคั่วก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับก็
คั่วก็ได้หรือว่าจะเอา กิน ดิบๆเลยอย่างนี้ก็ได้ครับ
ครับ แล้วน้องหนุ่ยชอบแบบไหนครับ
ชอบดิบมากกว่าครับ
ชอบดิบนะครับ
มันจะได้รสชาติของปลามากกว่า
อ๋อ ครับครับ สุดยอดจริงเมนู สลับมาเมนูนี้ก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ สูตรเชฟหนุ่ย
ครับ
ตัดหวาน
คั่วแคนะครับ
ดูฮะ
อ่ะ
พี่ว่าตัดหวานหน่อย
น้อง มิ้นชิมครับ เป็นไงบ้างครับ
จับละ
โอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะ
สุดยอดมากกับเมนูที่เรารอคอย
แซ่บนัว
<laughs> แซ่บหน่วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินกันครับรอปรุงลาบปลาอีกนิดนึงนะครับ เมนูของเรา
เกมแล้วนะ
ปรุงรสเสร็จแล้วครับเพื่อนๆอันนี้แบบดิบนะแต่ว่าเราจะไปคั่ว แล้วก็จะได้กินกันแล้วครับสองเมนูนี้ครับสุดยอด
พี่คะ
ขั้นตอนสุดท้ายก็คั่ว ลาบปลานิลครับ ซึ่งเราคลุกเคล้าผสมอะไรมาต่างๆก็ได้รสแล้ว ก็ให้น้องมิ้น เป็นคนลงมือดับสุดท้าย <laughs> จัดไปครับ
จัดไปค่ะ
โอ้โห
ต้องกินสุกนะคะ
ครับ ดูครับ คั่ว ลาบปลานิลเสร็จแล้ว สักพักก็จะใส่จานแล้วก็มาล้อมวงกินข้าวนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็มากินด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ ที่บอกว่าไงนะครับ
อันนี้เมนูแถมนะครับ
เป็นเมนูแถมนะ ก็คือไอหัวปลาที่เราต้มเมื่อกี้ใช่ไหมครับ จะใส่อะไรเข้าไปครับ
พริกลาบครับ
ใส่พริกลาบเข้าไป แล้วก็
แล้วก็
เดี๋ยว
มีมะนาวครับ
มีมะนาวอีกนะครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
เราใส่ผักชีลงไปเลยครับ
ครับครับ น่ากินมากครับ
ผักชีต้นหอมนะครับ
ครับ
ใส่ไปเยอะๆเลยครับ
ใส่ผักชีต้นหอมเข้าไป ครับ
ใหญ่เลยครับ
อ๋อแบบนี้นี่นะฮะเขาเรียกว่าเมนูอะไรครับ
นี่ ต้มแซ่บหัวปลาครับ
ต้มแซ่บหัวปลา
ครับ
โอ้โห จากที่จะเป็น2ก็กลายเป็น3เลยเมนูเราวันนี้สุดยอดจริงๆครับน้องหนุ่ย เชฟหนุ่ยของเราครับ ไม่ธรรมดาจริงๆคนนี้ เรื่องการทำอาหาร
ใส่น้ำปลา
ครับ
ปรุงรสเข้าไปครับ
ครับ อ่ะ วันนี้ก็เป็นขั้นตอนการปรุงรสเนาะครับเดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะเพื่อนๆครับ น่าทานมากโอเค คั่วแคนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับแบบสำเร็จแล้ว แล้วก็ลาบปลานิลแบบคั่ว แล้วก็ลาบปลานิลแบบดิบ แล้วก็อะไรนะอะไรเนี่ยเครื่องเคียงเนี่ย
เดี๋ยวก็
มะแว้งมะแขวงหรือมะเขือพวงคั่วนะครับนี่ เรียกได้หลายชื่อครับ อันนี้พริกลาบ
หนุ่ยกินเผ็ดเจ้า
เมนูทุกอย่างน่ากินมากครับเพื่อนๆกินด้วยกันครับ ครับ กินแบบเติมน้ำมะนาวนะ บอก ครับ ดีขึ้นครับ ดีขึ้นครับ พอแล้ว กินครับ กินด้วยกันครับเพื่อนกินด้วยกันเด้อ
เข้ามาอยู่แล้วเจ้าจะอ้วน นี่ค่ะไปเอี้ยงกิน
บอกแต่เด้อ กินด้วยกันเด้อ
ค่ะสุดยอดเนี่ย
ครับเพื่อนๆหลังจากที่เรากินกันเสร็จแล้วก็เหลือแค่2จานนะครับ ลาบปลาคั่ว ปลานิลคั่วกับอะไรนะ คั่วแคนะครับ แล้วก็ พอดีมีแขกมาเซอร์ไพรส์ครับปุ๊บใครเอ่ย โอ้โห <laughs> มีอะไรทักทายเพื่อนๆก่อนฮะ
มาขวายไปหน่อย
มาขวายไปหน่อยเนาะ
เจ้าละ
เจ้า
มาสักกำ
มาเป็นยังเจ้า
เจ้า
ก็ มาเป็นพิธีด้วยกันเนาะ
เจ้า
ก็กินสักกำสองกำกันได้เนาะมาเป็นยังอ่ะขอกินข้าวนึ่งอ่ะ
มาช้าดีกว่าไม่มา
มาช้า อ่ะ แม่นโอเค <laughs> มึนอย่างเนี้ย
ปียังมาล้างถ้วยแล้ว
ล้างถ้วยมาดูปียังล้างถ้วยมานะอันนี้ปียังนะ อันนี้เชฟกับน้องเหรอ น้องมิ้นหันหน้าพอนะกล้องเลยแล้ว <laughs> อันนี้อิ่มนี่คือมันจะรับไอ้ ง่วงกันละอ่ะ น้องกวางขอหนึ่งคำเจ้าแล้วก็บอกรสชาติเพื่อนๆหน่อยแล้ว
ลาบปลากันเนาะ
ลาบปลากันอ่ะลาบปลาคั่ว
โปยมาหวานลำขนาด
ล้ำมาก จัดจ้านโดยเชฟหนุ่ยแล้วก็ น้องมิ้น อื้อหือ เป็นของเจ้า ลำเนาะ ลำแต๊ๆ เนาะ แล้วก็ขอคั่วแคสักกำเนาะ เพื่อเพื่อนๆ ได้ชื่นใจนะ
ลำ พ่อค้าเนี่ยเอาจิ้นนะก่อ
จิ้นก็ได้เจ้า จิ้นเลย เจ้าหน่อยก็ได้เจ้า เจ้าเลย
มือมันเลย
เอามือเลย อ่ะ มือเลย
ดู กีบเอากระจิ้น
<laughs> อ่ะ
เป็นกระดูก
อ๋อ เป็นกระดูก เอาจิ้น เอาจิ้นเนาะ เอาจิ้น ซอสจิ้นตีนิดหน่อยก่อนเนาะ
เอาพักก่อน
อ่ะ พักก่อน อ่ะ ได้ ได้ อ่ะ อ่ะ พักก่อน เอา ขอชิมรสชาติก่อนแล้วกันเนาะ มา อ่ะ ขอหนึ่งคำเลย แล้วบอกรสชาติเลยเจ้า หนึ่งคำ ปึ๊บ เป็นไงเจ้า
ตรงนี้ก็ลำมากก้านนี่เลย
มาก้านกันเลยเนาะ โอเค
จัดจ้านมาก
ไอ้ลาบจัดจ้านเนาะ เจ้า แม่น แล้วก็เนื้อปลามันนุ่มเนาะ เจ้า อันนี้ก็ลำ อ้ายชอบทั้งสองอย่างเลย แต่คือตอนนี้อ้ายกินไปแล้ว อ้ายกัดขนาด
ต้องมาลุ้น
เจ้า เป็นยัง ขอบคุณเจ้านักเนอะที่เป็นสีสันให้ท้ายคลิปนะเจ้า
เจ้า
แล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะ
เจ้า
ครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ ครับ